สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาฮอดเฮือนแล้วจ้า กลับมาฮอดเฮือนแล้ว โอ้ย คึดฮอดปลาแดก คึดฮอดปลาแดกค่ะ มื้อนี้พากินข้าวกับปลาส้มค่ะ กะปิคั่วสุกแล้วก็แจ่วปลาร้าค่ะ อ้าย ปลาส้ม
ปลาส้มนวลจันทร์ทอดของไทยทูยูค่ะ จะได้มา 2 ชิ้นโตๆแบบนี้เลยค่ะ 300 บาทจ้าพี่น้อง เพิ่นทอดมาให้เฮาแล้วเด้อค่ะ แค่นำมาอุ่นก็พร้อมแซ่บได้เลยค่ะ กินกับกะปิคั่วสุกแซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง 1 กระปุก 150 บาทค่ะ อร่อยเข้ากันเข้ากันสุดๆค่ะ ในส่วนของปลาส้มมันเจ้ยสิเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เขาจะทำให้กรอบแล้วก็อร่อยมาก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 
ชิ้นโตๆค่ะ จากครัวไทยๆและไทยทูยูค่ะ ของไทยทูยู จ้า ไปเที่ยวหลายมื้อ เก็บกด อยากกินแนวแซ่บๆค่ะ เป็นปลาส้มนวลจันทร์ค่ะ <laughs> แซ่บ กะปิคั่วสุก กุ้งเน้นๆ คลิปนี้สิกินเน้นๆนะคะ กินบ่ปาก สำหรับผู้ใดสิคึดฮอดแบบว่าคลิปกินข้าวจังซี้เนาะ ปลาส้มไทยทูยูแซ่บค่ะ อันนี้แจ่วปลาร้าตำเองค่ะ บักแข้ง บักแข้งที่เก็บมาจากอันนั่นลูกชายเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ทางพุ่นนะ คล้ายๆบ้านเฮาเลยค่ะ มดแดงก็มี บ่มดแดง มดเขียวเนาะ ดากมันสิเขียวๆ ดากมันสิบ่แดง คือมดแดงบ้านเฮาค่ะ แต่ว่าก็ส้มคือกัน เจ้ยซิมเบิ่งแล้วค่ะ เลิศเลิศ ทางมดแดงหลายหลาย บ่อยากสิจินตนาการหน้าเห็ดเลยว่าเห็ดสิหลายปานใดค่ะ โดนแล้วบ่ได้กินปลาส้มไทยทูยูนะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะ เจ้ยมักส่วนท้อง มันจะมันๆ แซ่บ ก้างเขาเจ้าสิเป็นแบบว่า ก้างปลานวลจันทร์มันสิเป็นว่าใหญ่ๆเนาะ กินง่ายบ่คาคอค่ะ กะปิคั่วสุกนี่ก็แซ่บ สิมีกุ้งมาให้ในนี่ค่ะ เขาเจ้าใส่อันกะทิมานำ ไม่เผ็ดนะคะ แล้วดิ แซ่บ <laughs> เครื่องเทศของเขาจะคล้ายๆแกงไตปลา จะคล้ายๆไตปลาห้าง แต่ว่าอันนี้จะใส่กะทิมาด้วย ใส่กุ้งค่ะ อร่อย ชอบ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมาก ต้องว่าจังซี่ค่ะ ในส่วนของปลาส้มนั่น <laughs> พี่น้อง แซ่บแฮง Baby capsicum พริกหวานหน่วยน้อยๆ ตะมุตะมิ Baby cucumber <laughs> หมากแตงน้อย แซ่บแซ่บแซ่บ เจ้ยมักอันนี้ แนะนำ แนะนำค่ะ ในส่วนของปลาส้มนั้นแซ่บไปแล้วค่ะ ไม่เค็ม ไม่คาว ไม่เปรี้ยวมาก พอดีพอดีกลมกล่อมนะคะ ปลาส้มไทยทูยู